โอเคครับ นี่จะเป็น EP ที่ 4 ของการเล่นเซิร์ฟใหม่ผมนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำ master ตัวที่ 7 ของ ID นะครับ นั่นก็คือโฮโอนะครับ นี่ โดยโฮโอผมก็พร้อมมาร์ทครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ลงคลิปไปหลายวันของ EP นี้เนี่ย ผมก็เอาเพชรไปใช้กับอะไรต่างๆ ทั้งกิจใช้เพชรได้ดิสผมใช้ไปประมาณ 20,000 แล้วก็มีนี่พลังตอนนี้อยู่ประมาณนี้ ก็เอาไปทำอันนี้มาเป็นบวก 19 พลังก็เพิ่มมาประมาณ 200,000 ครับ ก็ใช้ได้ครับ ยังไงก็อนาคตก็ได้ทำอยู่แล้ว เพราะว่าเคี่ยว speed เนี่ยผมว่าจะใช้ยาวเลย แล้วก็ตอนนี้นี่ปฏิหาร มีตัวพวกนี้มาครับ แต่ที่ผมจะทำก็คือ Ho-Oh Master โดยตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะแลกสติกเกอร์ไดแม็กเก็บไว้ดีไหมนี่กดแลกไปเลย 50 อันครับ 5,000 ชิปที่เก็บมานาน ก็แต่ได้ดีมาเนี่ย แล้วผมก็ได้รี skill โฮโอแล้วก็ดองยาวเลยครับชิปเนี่ย คือผมไม่ค่อยได้อัดพลังเท่าไหร่ด้วยความรู้สึกของผม ก็เอาตรงก็ขี้เกียจครับ อยากเลเวล 100แล้วก็ค่อยอัดทีเดียว แล้วก็ไปที่เรื่องขั้น master ปึ๊บโฮโอทุกอย่างพร้อมครับอุ้ย800เพชรเลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไร กดทำไปเลย นี่ ขออนุญาตแคปรูป โอเคครับ ก็ไปดูโฮโอเราดีกว่าว่าพลังเพิ่มมาประมาณ 40,000 โอเคครับ ปลดนี่ยังไม่ปลดเทคนิคลับที skill เทคนิคลับ ไอ้ไลท์เคลเนี่ย มันจะมีกิจเดินคล้ายๆเกมเศรษฐีครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู แล้วทีนี้เนี่ยมันต้องใช้ประมาณ10,000 กว่าเพชรในการเล่น ซึ่งผมคิดว่าเอาเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่า ผมค่อนข้างไม่รีบ คือผมตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดตรงๆก็สู้คนอื่นไม่ค่อยได้หรอกครับ แค่ในเซิร์ฟสู้คนอื่นได้ก็โอเคละ แต่ถ้าออกไปแบบพันธไมตรีแชมป์เนี่ยผมสู้ใครไม่ค่อยได้เลย แต่ก็อยู่ประมาณนี้ ก็เก็บไว้เรื่อยๆครับ เราไปดูโฮโอเราดีกว่า โดยตัวหลักผมเนี่ยจริงๆเป็นใต้ดินใช่ไหมครับตอนนี้ แต่ผมก็แอบเตรียมของถ่ายไปอยู่นะครับ พวกสายฟ้าเนี่ยผมก็รอถ่าย ในวันที่ใต้ดินเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว หรือว่าผมได้โฮโอร่างแดงหรือไดแม็กมา ผมก็อาจจะเล่นโฮโอแทนครับ เพราะว่าใต้ดินมัน auto โง่มากเลย ความรู้สึกผมนะ โง่แบบโง่จริงๆครับ คือแบบ skill มันเก่งมากเลย แต่ต้องกดมือ เราไปลอง เรามารู้จักกับสกิลโฮโอกันดีกว่าครับ โดยผล Afterglow นะครับ เป็น passive ของโฮโอนะครับ โดยจะอัปเกรดขึ้นมานะครับ นี่ โดยแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีตรงเพิ่มนะผล Body Ash ตรงนี้ครับ ลด 50% ความเสียหายที่ได้รับ จะเพิ่มจากร่างธรรมดามาครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วก็ Aero Blast จากปกติเนี่ยที่เราตี ถ้าเรามีผล Body Ash เนี่ย ก็คือถ้าเรามีผล Body Ash เนี่ยทุกสกิลจะอัปเกรดขึ้นมาหมดเลยครับ ผล Body Ash เนี่ยทำให้สกิลบินเราเนี่ยแรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยครับ เพราะมันเด้งเป็น damage 2 hit Safeguard นะครับ buff เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองให้ได้ผลอมตะ แล้วก็ได้ผลOuter Ash ทีมเรานะครับเป็นอมตะ แล้วก็ผล Body Ash ลด50ความเสียหายเป็นเวลา 2 turn ครับ ซึ่งทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นไปอีกครับ Flame Thrower ครับ เป็นสกิลที่เพิ่มจากร่างธรรมดามาด้วยการตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดถึง 30% ครับ แล้วก็ถ้าเรากดสกิล Z เนี่ยจะเป็น 50% เลยครับ เรียกได้ว่า combo ดีๆเนี่ยตายแน่นอนครับ อันนี้ Socket Fly ก็เวลาเรา ulti แล้วเนี่ย เราจะได้ผล Body Ash นะครับ นี่ ซึ่ง combo พยายามเนี่ยเลี้ยงผล Body Ash เอาไว้นะครับ เพราะผล Body Ash เนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นมาก ๆ เลยโฮโอเรา มาดูสกิลยีนดีกว่าอ้อมีอันนี้ จริงๆ ผมก็เคยรีวิวโอไปแล้วประมาณ 2 คลิปครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ รีวิวซ้ำอีกรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไปลองกับคนในเซิร์ฟดูดีกว่า ไม่รู้จะไหวไหม คุณชานมแล้วกันครับ อันดับ 2 ของเซิร์ฟเรา โดยคุณชานมเนี่ยเล่นเป็นทีมไปไกวยูโน่ครับ ไม่รู้ผมจะสู้ได้ไหมนะ ใต้ดินมันชอบ auto โง่ผมไม่ชอบเลย แล้วก็ยูโน่เขาจะได้ ulti แล้วทีมผมก็ตาย โอเค ไม่ได้ลองโฮโอ เอื้อแล้วขี้โกงอ่ะ ตัวมันขี้โกงยูโน่ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตรงอาวุธเนี่ยผมแทบไม่ได้อัพเลย นี่ยังเพิ่งแค่90อยู่เอ้ย120อยู่ โอเคครับ หลังจากที่เราลองมาเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราสู้คุณชานมไม่ได้เลย ผมว่าเราต้องแก้อะไรสักอย่างครับ มีอะไรให้แก้ไหมเนี่ยไอดี ขอแก้ดาวปรารถนาแล้วกัน รู้สึกนิ้วเกาะตัวเอง อันนี้ speed ผมใส่ speed บวก 8% เพิ่ม 15 ลบเลย มีบวก speed ก่อนเริ่มไหมเนี่ย โอ้ไม่มีเลย ก็เอาอันนี้ออกแล้วกันครับ บวก speed แล้วก็ไปใส่อะไรดี ใส่อะไรดีเนี่ย ลดโอกาสหลบ เพิ่ม def เพิ่มดาวดาบหรอ โอกาสติดคริแล้วกัน แล้วก็ใส่เพิ่ม speed บิน ไฟ ดาวดาบ โอ้ อันนี้ก็ของดี เอาอะไรออกดี skill ไฟกับ skill บิน ลองเอาบินออกก่อนแล้วกันครับอย่างน้อยเราก็ยัง ulti เป็นธาตุไฟ ลองใส่ speed ดูเผื่อจะสู้ใครได้ ก็ทีมผมก็อย่างที่บอกครับอนาถ ก็ผมดองของไว้ครับ ก็รอ วิว100ผมก็ค่อยมาทำประดับให้ทุกคนดูแล้วกันครับ ทีมก็อยู่ประมาณนี้ สู้ได้แหละ น่าจะพอสู้ได้ สู้กับคุณชานมอีกรอบนึงดู เพราะโฮโอเนี่ย เป็นตัวที่ buff ค่อนข้างดีเลยครับ โอเค ตอนนี้หวังว่าเขาจะไม่ ulti ปิดผมเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เปิด buff โอเค อ้าวทำไม อ๋อ บริเวณ นี่ทีมผมก็จะโดนมีผล Body Ash ที่ลดความเสียหายถึง 50% ให้ เห็นไหมครับ ตีไม่เข้าเลย ขอแค่โฮโอผมได้เปิด buff แต่เมื่อนั่นแหละเมื่อกี้ไม่ได้เปิด สวย นี่ทีมผมก็จะอึดขึ้นมากๆเลย นี่แค่เราเรียง speed ใหม่ มือเกาะผม speed ไวไปนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> เราไปลองกับใครได้บ้างเนี่ย หมดตุ๊กตาแล้วกัน ทีมเริ่มต้น โอเค ประมาณนี้ก่อนก็ได้ ผมก็ลืมตีไปวันหนึ่งก็ขอโทษคนในทีมด้วยครับ เผลอหลับไปตื่นมาเช้าแล้ว ก็ถ้าจะพยายามตีเท่าที่ตีได้ครับ โดยตอนนี้คุณ PG ผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะไหมอะคือเขาเป็นทีมยูโน่หมดเลย แล้วก็โหมดนี้มันต้องเล่น2คน ผมก็ขอไปสู้กับ 918 ตรงนี้แล้วกันครับ ทีม 918 ก็ขอรีหาแป๊บนึงครับ มันค่อนข้างรีนาน โอเค แล้วก็เจอเขาแล้วครับ 1 ทีม ดูดิซิเขามีทีมอะไรบ้าง เราเอาอันนี้ขึ้นบนแล้วกันครับ พลังเราเยอะกว่า น่าจะชนะได้ เราไปลองสู้ดีกว่าครับ ปุ้ง โอเค ไม่หาย เหมือนยูโน่เขาจะได้สวนทีนึง แต่เราไม่น่าตายหรอกครับ อุ๊ย เหลือครึ่งหลอด ปุ๊บ อุ๊ย โอ้โห ดุเดือด โอ้โห ดุเดือดมาก เรียกได้ว่าช่วงต้นเกมนี้ ยูโน่ตัวขี้โกงเลยครับ ถึกก็ถึก ดูดเลือดก็มีให้ แช่แข็ง100 เปอร์อีก โอ้ อันนี้เจอเขาพลังน้อยกว่า ปุ๊บโอ้โหตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ปุ๊บ แต่ใต้ดินเนี่ยเห็นไหมครับ ใต้ดินมี skill ข่วนที่แรงมากและมีดูด buff ที่ได้ ulti เลยทั้งทะลุเกาะ damage ทุกอย่างดีหมดแต่ว่ากดแต่ skill ดิน เห็นแล้วท้อใจ นี่เดี๋ยวโฮโอเขาจะมาสวนผม ส่วนมิวเกาะผมแต่มิวเกาะผมปั้นไม่ค่อยดีทีครับ คือถ้าปั้นดีๆเนี่ยมันเก่งมากๆเลยมิวเกาะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีดิ skill หรือว่าอะไรให้เลย ถ้าพูดถึงดิ skill รอป12ช่องก่อนแล้วกันครับ นี่ผมตีเขาได้ โอเคครับหลังจากที่เราลองในโหมดตุ๊กตาไปแล้วนะครับเราไปลองในโหมดอื่นบ้างดีกว่านี่การแข่งโปเกมอน โดย status ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยตรงความจริงเท่าไหร่แต่ก็เรียกได้ว่า เหมือนกับอัพมาให้พลังใกล้ๆเราอุ้ยแต่ผมทีมผมตายไปหมดแล้วฮะ กด โปเกมอนเซ็นเตอร์แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ แต่เหมือนจะเป็นการถ้ากดจริงๆเนี่ย เหมือนจะเป็นการโชว์ใต้ดินมากกว่า ขอเบอร์รี่ อันนี้แล้วกัน สีฟ้าประหยัดประหยัดให้ทีม นี่พลังเขาเยอะมากเลย11ล้าน ผม12ล้านเอง อุ้ยแต่อุ้ยใต้ดิน auto ก็กดปึ๊บ โอ้ผม speed มันช้า แต่ก็นะครับผมกะเอามาแบบเปิด buff กันตายให้ทีม จริงๆโฮโอเนี่ยเปิดก่อนก็ดีครับเนี่ยแบบเปิดมายังไงเพื่อนก็ได้ลดความเสียหาย 50% ถ้าแบบ damage มันไม่เวอร์มากๆยังไงก็ยืนไหวครับ ขวน2รอบใต้ดิน นี่โฮได้ออก skill ละ โดย skill ไฟเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับ นี่แล้วก็ถ้าเรากด Z skill ไฟเนี่ย เราก็จะตีเป็นเลือดเหมือนกันแต่เข้าเนี่ย 50% เลย ปึ๊บ ulti ไปเลย ทีมเขาเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับไว้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ damage เบาๆถ้าไม่ร่างไม่ใช่ร่างแดงนะครับแต่ร่างแดงนี่ damage แรงมาก กด buff อมตะไป ดู buff อีกรอบหนึ่งซ้ำเขาเหมือนตายแล้วครับแต่เขายังไม่ตาย ดู buff ต่อ ไม่มี buff อะไรใช้เห็นไหม ulti ไม่เข้า รู้สึกโคผมไม่ค่อยได้โชว์เลยฮะ โอเคครับ เราไปลองโฮโอเนี่ยไปอยู่ในทีมบินดีกว่าครับ อีไวทัลหรอ จริงๆ อีไวทัลก็ดีครับ แต่ผมมันไม่ใช่ลามาตีบวกกับผมมีลูเกียมาร์ทอยู่ ใส่ ไปสู้กับ คุณชานม ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ เพราะว่าทีมบินเนี่ยค่อนข้างแพ้ยูโน่เลยครับ อุ้ยเออโฮโอผม speed ไวขนาดนี้เลยเหรอ ติดเกาะแฮะ ถ้าเราตีบิน ลูเกียวจะตีสูงยูโน่เหมือนจะตีไม่โดนมั้งครับอุ้ย เนี่ยยูโน่จะตีไม่โดนตัวที่บินอยู่ ผมลอง ulti สวนดูไม่รู้จะตายไหมไม่มี passive ด้วย Body Ash เนี่ยถ้ามีตรงนี้ถ้ามันขึ้น2อันเนี่ยจะ damage แรงมากแต่ผมมีอยู่อันเดียวเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เปิด buff ปุ๊บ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 ไม่ตาย ติดมึนไป โอ้ พอได้เบิร์ดอีกรอบ ปึ๊บ เห็นไหมครับเลือดเขามีขนาดนี้คือถ้าผมเปิด buff เนี่ย เราจะ เหมือนกับยื้อเกมไปต่อแต่เราสามารถปิดงานได้โดยการกด Z skill ไฟปุ๊บ ตายเลย นี่ ถ้าเรากดมือกด skill ดีๆเนี่ยเราสามารถสู้คนอื่นได้ครับ เดี๋ยวลอง ulti สวนสิ สวนตัวนี้แล้วกันมันมีผลชาผมไม่ค่อยชอบ damage ถือว่า เบา <laughs> นึกว่าจะแรงกว่านี้ปกติผมเล่นละร่างแดงอัพดีๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวหลักเนี่ยสวนตายหมดเลย สงสัยเพราะผมเรียกได้ว่าไม่ใช่ ปั้นไม่ดีทีครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่ารอเวลา ถ่ายใต้ดิน ใต้ดินเนี่ยที่ผมเล่นใต้ดินเนี่ยเพราะว่าจริงๆตัวมันเนี่ยเก่งมากครับกดมือกดอะไรแต่แพ้ตัวเดียวโซโลอาร์คครับตัวที่กันการโจมตี ต่อเนื่องให้ทีมเราเนี่ย เป็นตัวที่ควรมีติด ID ครับถ้ามันมาเนี่ยผมก็อาจจะสุ่มโปเกมอน ปึ๊บนิดหนึ่งปึ๊บ ลูเกียเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับ ตัวมันเบา <laughs> เบาแต่จริงๆถ้าปั้นดีๆเนี่ยมันแรงแต่ว่า meta นี้มีทั้งยูโน่ซึ่งได้เลือดจากแบ็กไวท์มาเจอมิวเกาะมิวเกาะก็ลูเกียแพ้ธาตุต่อให้เป็นลูเกียร่างแดงเจอมิวเกาะบางทีก็มิวเกาะก็ชนะได้ เราสู้กับใครได้บ้าง ขอพลัง5,800,000ก่อนแล้วกัน ทีมเขา meta นะครับเนี่ย โอมาร์ skill บินหายไหมเนี่ย โอ้หายเลย แรงใช้ได้ damage ทีมเรา ปุ๊บปุ๊บอ๋อดูว่าทีมเขาบางถ้าลูเกียผมตีเข้าอย่างเงี้ยผมว่าทีมเขาไม่น่าจะถึงอ๋อนี่ไงสัตว์ขี่เขาเลเวลน้อยกว่า ก็สัตว์ขี่ผมเวล40แล้วครับตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นเลเวลที่ก็ถือว่าโอเคครับผมก็อัพตลอดครับ มีพลังใกล้ๆกันอีกไหมคุณซันนี่เหรอ รู้สึกถ้าผมเอาโฮโอตัวเดียวเนี่ยดวลกับทุกคนในเซิร์ฟน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาลองโฮโอตัวเดียวดวลกับทุกคนในเซิร์ฟดู ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เวลาเราเปิด buff เนี่ยเราจะได้ตีต่อครับจาก passive ของลูเกีย ถ้ากะเอาชัวร์เนี่ยก็กด Z skill ไฟเผาไปเลยปุ๊บตายแน่ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมลองเอาลูเกียโฮโอตัวเดียวเนี่ยสู้กับทุกคนในเซิร์ฟดูแต่ขอเว้นคุณ ถ้าสู้กับคุณชานม ผมว่าไม่น่าจะไหวครับ แต่ก็ไม่ลองไม่รู้ ยูโน่เนี่ยเป็นตัวที่ มันได้เลือดอะแล้วโฮโอผมน่าจะ damage ไม่พอ เอาเผาไป เปิดปั๊บ ไม่รู้ติดชาไหมเนี่ยอุ้ย ก็ ulti ไปเลยแล้วกัน อุ้ยยังมีนี่อยู่ยังมีอุ้ยโอ้โห เริ่มเจ็บ เจ็บ อาจจะสู้ไม่ไหวแฮะ ขอกดอันนี้แล้วกัน ปึ๊บบับอมตะ รอส่วน ขออย่างเดียวอย่าติดชาเลยนะ อย่าติดชานะเนี่ยผมใส่ดิทิวไว้ครับจริงๆเนี่ยไม่ควรใส่เนี่ยถ้าเลือดมันเหลือหนึ่งเนี่ยมันจะสวนแรงมากเลย โอ้ติดชา เอื้อ เอื้อ ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว อ๋อไม่ลองอีกรอบเลยวะ ลองอีกรอบดีไหมครับเนี่ย แต่ผมว่า damage ผมไม่น่าพอครับ สู้คุณเติมมาละ2อีกรอบนึงดู เขาเอาไคโอก้ามาดูดดึงการโจมตี ปึ๊บโอเค ลอง skill บินอีกรอบหนึ่งดู โอ้ไม่เข้าอุ้ย speed ผมนำเขาเยอะอยู่นะครับเนี่ย ulti ใส่ยูโน่ไปเลยแล้วกันครับ skill ไฟเผา ulti สวน ไม่น่าตาย ปึ๊บ ไป มันต่างอะไรไหมนะ ถ้าไม่ใช่คนที่ถึกมากเนี่ยผมก็พอสู้ได้อยู่เนี่ย โอเคเราไปลองในอีกโหมดกันดีกว่าครับโหมดสู้แฟต ทีมผมก็จะไว้ประมาณนี้ครับปกติที่ตี ก็สู้ยังไงผมว่า มิวเกาะไม่มายังไงก็สู้ไหวครับพลังเรานำขนาดนั้น ปึ๊บ กดบัฟ แล้วก็ skill ไฟน่าจะตายเลย กดข้ามเลยแล้วกันครับไม่น่ามีอะไร ใต้ดินผม กดแต่ skill ไฟโอ้โห สุดยอดจริงๆ โอเคกด skill ดู buff แล้วในที่สุด กดแต่จะหลังจากกดแต่ skill ไฟมา เรามาดูกันว่าใต้ดินเขาจะกด skill อะไรนะครับอ๋อใต้ดินเขาตายซะแล้ว ผมว่ายืนไหวนะเนี่ย เลจิล็อกกับเลจิไอเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเลยครับถึกมากนี่เห็นไหมครับถึก ปุ๊บโอเคแต่ตายอยู่ดีโดนผลเผาใต้ดินไป ปุ๊บ ปุ๊บควร โดยเลจิล็อกเนี่ยจริงๆเป็นตัวสาย ป้องกัน def เนี่ยค่อนข้างเยอะครับส่วนเลจิไอเนี่ยเป็นตัวป้องกันสาย special def ครับ ก็อยากเอามากันตัวไหนก็ลองไปจับมาเล่นดูได้ครับใช้ปัดจับระดับสูง มีติด ID ไว้ไม่เสียหายครับตัวมีประโยชน์ พวกตัวที่มี skill ดึงตีเนี่ยเรียกว่าตัวที่มีประโยชน์อุ้ยคุณ VP0 จะสู้ไหวไหมเนาะ โหมาคู่ โอ ลองไปเจอยูโน่เขาหน่อยดีกว่าครับ ผมขอ เอาสลับสับเปลี่ยนนิดหน่อย โอเคประมาณนี้น่าจะพอสู้เขาไหว มั้งนะครับใช้คำว่ามั้ง ผมก็หลบหมาคู่ หมาคู่เนี่ยเป็นตัวที่ขี้โกง เพราะว่า เหมือนถ้าเจอไม่เจอคนแบบโหดมากๆ ก็อาจจะสวน แบบเขาเรียกว่าอะไรชนะฟรีแล้วทีมหนึ่ง ไม่เกินจริงครับคราวนี้อุ้ยติดผลชาจากไลโค ผมไม่มีไลโคผมอยากได้ไลโคมากเลยโดยตอนกิจเขตจับที่มาเนี่ยผมก็จับไม่ได้ตัวอะไรเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยก็อัดคลิปกะให้ลง YouTube เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ตัวอะไรเลยก็เลยไม่ลงครับ รู้สึกคนดูดูแล้วแบบเปิดมาไม่ได้อะไรเลยเหมือนเสียเวลาฟรี กดข้ามไม่ต้องกดข้ามหรอกครับเขาทีเดียวหายหมดโอ้โห damage ปักโอ้โห damage โคตรแรง จะไหวไหมน้อพลังน้อยกว่าเขาด้วย โอ้โหใต้ดินกดแต่ skill บินเอ้ย skill ดิน โอ้ใต้ดินเขากด skill ไฟ โอ้โหมีกรอบผมสวย ในที่สุดใต้ดินเราก็กด skill อื่นแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการสู้กันของใต้ดินผมโดนลุมแกงแบง อาจจะสู้ไหวมั้งนะครับใช้คำว่ามั้ง ใต้ดินเนี่ยผมค่อนข้างปั้นไว้ระดับหนึ่งเป็นตัวหลักแต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้อัดเยอะขนาดนั้น ไม่รู้จะโดน1-1ไหวไหมโอ้โหโอเขา ใจเย็นพี่ใจเย็น เอื้อ อุ้ยชิบหายแล้วตอนนี้มีโอกาสตายอุ้ยไม่ตายโอเคเรารีเลือดส่วนได้ โอเคเขากดโอ้โหได้เบิร์นอีกรอบหนึ่ง ใจเย็นพี่ผมรีเลือดไม่ทัน อุ้ยเขาติดมึนติดช้า อุ้ยขวดไว้โอ้โหขวดไม่เข้าด้วย ชี้หายแล้วเลือดเหลือน้อยขนาดนี้เพราะว่ามีโอกาสตายโอเค เอ๊ะทำไมเลือดเขาเด้งเมื่อกี้ ลูกพ่อใต้ดินสู้เขา ก็ขอเร่ง speed คลิปเลยแล้วกันครับก่อนคนดูจะเบื่อกัน ไม่น่าตีกันตาย ผมก็ขอกดข้ามเลยแล้วกันครับ เอ้า ตีตายเฉย เอาเป็นว่าใต้ดินผมตีตายแล้วกันครับ เสียเวลา กว่าจะตีกันตาย เราเป็นคนดูคุณทูยู กลับมานี่มิวเกาะปึ๊บ แล้วก็เรจิไอ ตัวนี้ลง ไคโอก้า ลองเอาโฮโอเราไปเจอ ทีมนี้แต่เขามีไคโอก้าตัวนี้ ผมไม่ชอบเลย มันมีบัฟกันธาตุไฟ ซึ่ง ทำให้โฮโอเรานั้นอ่อน ปึ๊บ ดูดพับ อันติ โอเคครับ เราก็จบไปแล้วนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการให้ทุกทำโฮโอไม้ของผมนะครับ อาจจะไม่ใช่โฮโอที่เก่งมากหรืออะไรมากที เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างขี้เกียจแล้วก็ ก็ขี้เกียจนั่นแหละครับ แล้วก็ไม่ได้อัพพลังอะไรเท่าไหร่ทีในการทำประดับหรืออะไรต่างๆ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ